ซึ่งช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกการเนรมิตพื้นที่ทางข่าวพุทธอุทยานเข้าเลค่ะเป็นทุ่งดอกทานตะวันว่าหนึ่งรายนะขณะนี้มันชูโชว์บ้านสะพรังเรื่องอารามค่ะสวยงามรับวันวิสาขบูชาพร้อมกับชวนนักท่องเที่ยวให้ไปแวะชมถ่ายรูปเช็คอินเพื่อเก็บเป็นความประทับใจค่ะ ที่บริเวณสามแยกทางเข้าพุทธอุทยานเข้าเลค่ะเขตเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเขาก็ได้มีการเนรมิตพื้นที่ว่างปลูกดอกทานตะวันว่าหนึ่งรายนี
อืมสว่ยงามมาก
แบบนี้เลยโอ้โหสวยงาม
สวยงามมากค่ะ
ถูกต้องค่ะเพื่อให้ดอกทานตะวันเนี่ยเบ่งบานรับวันวิสาขบูชาเทจะมาถึงนี้ซึ่งดอกทานตะวันก็ได้ชูช่ออวดชมเบ่งบานสะพรั่งเรื่องอารามสวยงามเลยค่ะพร้อมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าชมความงามซึ่งก็ได้รับความสนใจของประชาชนนะเขามีการเฮกันไปถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันอย่างต่อเนื่องเลยน้องด้า
อืม นี่สวยมากเลยเรื่องอารามอย่างที่บอกจริงค่ะด้านนายวัชพลปริสุทธิ์กุลนายกเทศมนนายกเทศบาลเมืองสะเดาค่ะเขาบอกว่าเทศบาลเมืองสะเดาเนี่ยได้ปลูกต้นทานตะวันเพื่อที่จะตั้งใจต้อนรับวันวิสาขบูชาเนื่องจากในพื้นที่อำเภอสะเดานะคะจะมีการจัดงานวิสาขบูชาในวันที่ยี่สิบสองก็คือวันนี้นะ
อืม อืม
มีพุทธอุทยานเข้าเลโดยในช่วงเช้าค่ะก็จะมีการ กวนข้าวมาตุปายาต
ค่ะ
ช่วงเที่ยงก็จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์และก็ในช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรมวิ่งวันวิสาขบูชากันด้วยซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะคะพร้อมกันนี้ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะให้แวะเวียนมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะ
อ่า อืม
โดยช่วงเวลาเทดอกบานสวยที่สุดค่ะจะอยู่ในช่วงของเวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกาในช่วงเช้าช่วงเช้านะคะ
หัวเช้าอืม
แล้วก็ฝากคนที่มาเที่ยวที่มาเดินในทุ่งดอกทานตะวันนะคะให้ระมัดระวังว่าอย่าไปเหยียบ
ค่ะ
อย่าเด็ดเพื่อให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้มาชมความสวยงามดอกทานตะวันแห่งนี้กันบ้างค่ะ
อืม